สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านครับมาอยู่ในเกม FIFA 20 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับผม เป็นการพบกันระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็คืนวันอังคารที่ 7 กรกฎาคมนะครับ เวลา 02:15 น.นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆเลยนะครับ การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 20 นะครับผม ตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยมีผมครับเปอร์นาเวงนะครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับใครที่รับชมแล้วครับ ถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับ ถ้า อย่างก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม และนี่คือ line up ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้มันระบบ 4-2-3-1 นะฮะ ตรงกลางมีเวนดูซี่ยิงคู่กับชาก้านะครับ ในลูกมีเปเป้โอซิลออมบิยังครับแล้วก็กองหน้าเป็นเอ็นเคเทียนะฮะหน้าเป้านะฮะ และนี่คือ line up ของทางฝั่งทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้มาในระบบ
Thank you for attending the Emirates Stadium.
4-3-3 นะฮะ ผมก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะครับแฟนเพจนาเวงเกมเมอร์แฟนเพจ
Enjoy the game.
NAWENG ROVER นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนฝากหน่อยนะฮะ สับประสานนะครับเป็นอาโยเซ่เปเรสฮะเจมี่วาร์ดี้แล้วก็แฮร์วี่บาร์นนะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งแรกแล้วนะฮะ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับนี้มาชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวบุกไปจากซ้ายไปขวาของท่านผู้ชมนะ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับ มาชุดเสื้อสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายจังหวะนี้เปเป้หลุดมาถึงเส้นหลังครับแหมยังไม่เปิดนะฮะ ย้อนคืนมาที่เบเยรินเล่นกับเปเป้เปเป้ยังไปได้เปเป้แต่ผู้ตัดสินยกธงให้ลูกได้เปรียบนะฮะ เลสเตอร์ครับเคาะบอลขึ้นมาครับชิเวล แฮร์วี่บานครับคืนที่ชิเวลไหลเข้ากลางมาที่แมดิสัน เอาครับเอ็นดีฮะ เอ็น ด้านขวามีครับทางด้านริคาโดเปล่านะฮะแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสนะฮะโยนลูกนี้มาที่วาร์ดี้ครับฉีกมารับบอลที่ด้านข้างฮะ ไหลคืนมา วาร์ดี้จะเปิดนี้ยังติดทางด้านของดาวิดลุยนะฮะ เอาเกวนดูซี่ครับพลิกไม่ได้ครับคืนมาที่ดาวิดลุย มาด้านซ้ายที่ทางด้านของเชนี่ครับ เทียนี่พาบอลมาเองวางลูกนี้มาแม่แรงไปหน่อยครับ เลสเตอร์ซิตี้ยังได้บอลมาครองนะฮะอีแวนโยนลูกนี้มาลึกไปหน่อยครับ เทียนี่ครับปล่อยบอลออกข้างเป็นลูกทุ่มนะฮะ โอซิลครับ มา เลสเตอร์ครับมาครับแมดิสัน แฮร์รี่บาร์เล่นกับวาร์ดี้วาร์ดี้โดนลุม2ไปไม่รอดนะยังได้ครับเลสเตอร์ฮะ แฮร์รี่บาร์ครับไหลมาเจมี่วาร์ดี้แทงโอ้โหดาวิดลุยดักไปได้นิดเดียวเกือบไปจังหวะนี้นะฮะ อาร์เซนอลนะ ชากา โอบาครับคืนที่ชากาด้านซ้ายเติมนะเทียนี่ไหลมาที่โอบา เอ็นเกเทียขอบอลนะโอบาตัดเข้าในมาซัดไก่โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0นะโอ้ย โอบามายังกุ๊กกุ๊กนะจังหวะนี้ โอ้ยิงได้เฉียบคมเหลือเกินนะ มาดูภาพช้ากันนะครับ นี่ครับจังหวะเอ็นเคเทียวิ่งหลอกตัวประกบนะโอ้โหมีทางโล่งเลยนะครับ ปั่นเน้นๆด้วยขวาเรียบร้อยครับ1-0ตอนนี้ครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านขึ้นนำ1-0แล้วนะ เนี่ยปั่นด้วยขวาเน้นๆนะโอ้โหอย่างเอาครับจังหวะนี้ เอาครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับขึ้นนำในนาทีที่16ครับจากการยิงของโอบามิยังนะฮะ ตอนนี้เลสเตอร์ครับตามหลังครับนี้ แมดิสัน แฮร์รี่บาร์ครับเล่นกับแมดิสันนะแฮร์รี่บาร์ one-two กับแมดิสันแต่เปเป้ตามมาเล่นบอลไม่ได้นะฮะ อาร์เซนอลครับค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมานะฮะพาโบมารีครับให้มาที่ด้านของเบลิน บรินจ่ายติดแมดิสัน เอาครับแฮร์รี่บาร์ข้างในครับมียูริเตอร์มัน แฮร์รี่บาร์ไหลมาวาดี้พลิกเข้าขวายังไม่ยิงให้มาที่โจเซ่เปเรส one-two มาซัดที่ขวาเรียบร้อยโอ้โห เลสเตอร์ซิตี้ตีเสมอทันควัน1-1นะฮะแม่ ท่าดีใจของวาร์ดี้ครับปวนโอยเหลือเกินนะฮะ โอ้โหอาร์เซนอลครับนำแป๊บเดียวนะโดนทางด้านของทีมเยือนเลสเตอร์ตีเสมอจนได้นะ เนี่ยจังหวะให้แล้วไปครับลูกนี้เรียบร้อยครับ ยิงยัดที่เสาแรกครับเจมี่วาร์ดี้ โอ้โหแบบเป็นต้องจับเลยนะใส่เลยนะจังหวะนี้นะ ครับเลสเตอร์ตามตีเสมอจนได้ครับในนาทีที่ 22 จากการยิงของเจมี่วาร์ดี้นะฮะ
Leicester City goal, number 9, Jamie Vardy.
อาร์เซนอลบอกเลยครับว่างานนี้ไม่ง่ายนะฮะ นี่เป็นการจำลองการแข่งขันก่อนแข่งจริงนะฮะเป็นการรับชมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมการแข่งขันจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พาโบมารีครับเปเป้ มาที่เบลินคืนเปเป้ครับ เปเป้ฝากกลางที่โอซิลครับย้อนขึ้นมาที่พาโบมารี เป็นดูซี่ครับ ให้มาเปเป้เอาครับเบลิน จะไปเองแม่ไม่ผ่านทางชิเวลนะฮะ ลูกทุ่มของอาร์เซนอล เวนดูซี่ครับ เวนดูซี่ ยังไม่ให้นะจังหวะนี้ใช้ตัวบังก็คืนมาที่มาลี่นะฮะ ชาก้า เทียนี่ครับ เทียนี่แทงมาที่โอบามิยังครับใช้ตัวบังจะเปิดหรือยังติดทางริคาโดเปเรล่านะฮะ เอาครับเลสเตอร์ได้บอลมาครับตอนนี้ครับผ่านมา30นาทีแรกของเกมการแข่งขันนะจะเป็นทางด้านของ อาร์เซนอลกับเลสเตอร์ครับเสมอกันอยู่1-1นะฮะ ชาก้ามาด้านซ้ายที่โอบา จะเปิดตรงนี้โดนลุม2ครับเลสเตอร์แย่งบอลมาได้อ้าวโอบาครับล้มมาอ้าวลุกขึ้นนะท่านตอนนี้ แม่ มีเสียวเลยนะครับ เปล่าครับให้มาที่เซเปเลสเอาครับเปล่าแบ็คขวาเติมมายาวๆทางสะดวกครับข้างในมีวาดี้กับแฮร์วี่บานนะ โอ้โหยังไม่เปิดครับล็อกเข้าซ้ายคืนมาที่ทางด้านอายุเซเปเลส เอาเตเลมันครับเล่นกับเปเลสนะฮะ โยกมาแล้วยิงโอ้โห เกินไปครับจังหวะนี้นะฮะ เบลินครับเล่นกับดาวิดลุยฮะ ฝากกลางที่เกวนดูซี่ มาที่โอซิลครับ เปเป้เล่นกับโอซิลคืนมาที่เกวนดูซี่ครับ ตอนนี้รูปเกมนี้หลักๆนี้สู้ที่แดนกลางนะฮะ เบลินกัดชากผ่านแฮร์วี่บานครับมาเป็นช่องโยกแทงไหมไม่แทงโอ้โห คืนมาที่ดาวิดลุยฮะโอซิล เบเยลินถึงเส้นหลังหรือเปล่าแทงมาที่โอซิลแต่ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปแล้วนะจังหวะนี้นะ โอ้น่าเสียดายนะครับ นี่ครับนิดเดียวนะออกสตาร์ทก่อนนิดเดียวนะเพื่อน เอาโอบามายังครับมีอาการบาดเจ็บนะตอนนี้ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะสำหรับโอบามายังนะผม ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันของครึ่งแรกนะฮะ การจำลองแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับยังเสมอกันอยู่1-1นะแฮร์วี่บานหลุดมาจังหวะนี้โอ้โหหลอกมาสวยแฮร์วี่บานไหลมาวาดี้ตบเข้ากลางเข้าขวาซัดในเสาแรกโอ้โห เลโนยัง เซฟไม่ได้จังหวะนี้นะโอ้โหเกือบไปครับผม นี่ครับเป็นเน้นโอ้โห นิดเดียวนะฮะ แมดิสันเปิดโค้งๆมา เอา ครับเปเป้ลูกนี้สวย
The referee has indicated there will be a minimum
ครับ แต่มีตัว ซ้อนนะ
of 2 minutes of added time.
อีแวน ครึ่งแรกกรรมการทด2 นาทีครับเพื่อน ชีเวลไหลมา เอาแมดิสันแทงมาด้านซ้ายที่แฮร์วี่บาน ชีเวลคืนแฮร์วี่บานครับชีเวลผู้เสียปอนวิดมาเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับผม การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับครึ่งแรกเสมอกันอยู่1-1นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับผม เอาครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะครับโอ้สถิติภาพรวมครึ่งแรกนี่ถือว่าสูสีกันนะฮะเลสเตอร์มีโอกาสทำประตูเยอะกว่าแต่ว่าอาร์เซนอลนี่มีโอกาสทำประตูแค่ครั้งเดียวนะฮะ ครั้งเดียวเป็นประตูนะฮะอาร์เซนอลถือว่าคมกว่านะฮะ มาดูครับการแก้เกมครับของครึ่งหลังนี่จะเป็นยังไงนะเอาครับโอบาดักได้ครับโอบานี่กลับมาเล่นได้นะนี่ครับ ชาก้าครับเล่นกับโอบา โอบาโดนทางด้านเปลาบแย่บอลออกข้างแล้วอาร์เซนอลยังได้ทุ่มครับผม เทียนี่ครับ ทุ่มคืนมาที่ดาวิดลุย ชาก้าครับคืนที่ดาวิดลุย โอบาครับเทียนี่สับขาจะไปเองครับแม่ริคาโดเปล่าวันนี้ยังไม่พลาดนะวันนี้ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับท่านั้นกาบขวาของทางฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้นะฮะ เทียนี่ครับเลี้ยงจี้เข้ามาริคาโดเปล่ายังไม่พลาดนะโอ้โห ถือว่าวันนี้เล่นได้ดีครับ แบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสนะฮะริคาโดเปล่า ลูกทุ่มของปืนใหญ่ครับเอาทุ่มตรงนี้ให้เพื่อนเล่นยาเปเรสใช้ตัวบังฮะ โดนลุมสองโอ้โหไม่รอดครับเทียนี่ฉกบอลมาได้ครับไหลต่อมาที่โอซิลโอซิลจะคอสลูกนี้ติดยูริเตอร์มัน เอาเอ็นดีครับเล่นกับอีแวน เอ็นดีครับพาบอลออกมาครับ ยูริเตอร์มันครับด้านซ้ายมีครับ แฮร์วีบานนับเลือกมาที่ชิเวล แฮร์วีบาน ล็อกเข้าในครับ คืนมาที่เบนดิสัน แมดิสันแทงมาที่ชิเวลครับไหลเข้ากลางเบิ้ลจังหวะนี้เอาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าให้วิบานซัดด้วยขวาโอ้โหแต่ผู้ตัดสินแม่ ยกล้ำธงล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ โอ้ลูกนี้เป่าช้าผู้ตัดสินฮะ โอ้เกือบครับผมแม่ เล่นเอาแฟนบอลของอาร์เซนอลนี่ใจหายใจคว่ำเลยนะฮะ เป่าช้าเกินไปผู้ตัดสินนะฮะโอ้โห เอาอาร์เซนอลเปิดเกมขึ้นมาครับเอ็นเคเทียมงชงขึ้นมาที่เกวนดูซี่ฮะ มาที่เบลิน ตอนนี้ครึ่งหลังนอนยังไม่ค่อยเร่งเกมเท่าไหร่นะฮะ ยังเล่นตามแท็กติกเดิมในครึ่งแรกครับผมเปเป้ครับมาที่เอ็นเคเทีย เอ็นเคเทียนี่เอาเปเป้จะกระชากโอ้โหลูกนี้แม่เอาได้ยิงครับนี่โอ้โหชไมเคิลครับยังเซฟไว้ได้ครับนิโคลัสเปเป้นะฮะ ผมว่าทางด้านของ เอ็นเคเทียนี่น่าจะมีโอกาสโดนเปลี่ยนออกเยอะมากนะเพราะว่า เงียบมากนะครับวันนี้นะฮะ เอาครับ เปิดเข้ามาแม่ลูกนี้เปิดไม่ดีครับเปเป้ครับบอลออกหลังไปนะฮะ ลูกตั้งเตะของทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ ตอนนี้ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันมาแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับเสมอกับทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้อยู่1-1นะตอนนี้ แมดิสันไปไม่ได้ครับทางมันเต็มข้างหน้ามันเต็มนะย้อนคืนมาครับแมดิสันยกมาที่ ยูริเตอร์มันครับเอ็นดีดีให้มาที่ยูริเตอร์มัน แมดิสัน มาด้านซ้ายสุดครับที่ชิเวล แฮร์วีบานครับเล่นกับชิเวลแฮร์วีบาน ยังได้ครับแฮร์รี่บาน ถึงเส้นหลังไหมโอ้โหเปเป้ตามมาได้อ้าวแต่เปเป้พลาดนะฮะเปิดเข้ามาโอ้ย เลโนครับยังทุบบอลลูกนี้ไม่ได้นะยอมเสียลูกเตะมุมนะครับสำหรับแบนเลโนฮะ เอาครับแฮร์รี่บานครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านเดมาไลเกลงมานะฮะ ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ ครับเปิดเข้ามาครับเกวนดูซี่มองไว้ได้นะเปเป้ โมงลูกนี้มาไม่มีแล้วครับเป็นบอลของทางทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ เอาไปมานี้เกมเป็นของเลสเตอร์เฉยนะตอนนี้ โซยุนซูครับมาที่ดามาไลเก ครับข้ามฟากด้านขวาที่ทางด้านของยูเซ่เปเรสเล่นกับจูดี้เตรมันวาดี้ถึงเส้นหลังเปิดออกข้างมาเปเรสโอ้โหข้างหน้ามันเต็มต้องย้อนมาที่ทางด้านของโจนี่แว่นเลยนะฮะ ริคาโดเปล่าครับไหลมาที่ยูเซ่เปเรสเอาใจติดนะครับมาครับอาร์เซนอล เอ็นเคเทียครับ โอบามายัง สวยครับเทียนี่เข้ากลางมาโอซิลคืนมาที่โอบา เทียนี่ครับให้มาโอบาโอ้โหโอบาหลบมาสวยครับโอบาเข้ากลางมาโอซิล เกวนดูซี่ฮะตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง20นาทีนะ เปเป้ครับถึงบอลครับ เปเป้เข้าซ้ายยังไม่เปิดหลอกสวยเปเป้กระชากมาถึงเส้นหลังฮะ ชิปโอ้โหติดแม่เจมาดิสันนะลูกนี้เกือบไปครับเอาครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะฮะ มาเตโอเกวนดูซี่ครับโดนถอดออกครับแล้วส่งทางด้านของลูคัสตอเรล่าลงมานะฮะ เอาครับเปเป้เปิดเข้ามาแม่น้ำลายเกมมงไม่ได้ พาโบมารีครับเติมขึ้นมาเทียนี่คืนที่พาโบมารีให้มาที่เทียนี่ครับเทียนี่จะคอร์สไหมตรงนี้ยังไม่คอร์สนะฮะ เอาโดนฉกได้ครับริคาโดเปล่ามาแล้วติดเครื่องนะโอ้โหทางมันโล่งครับ ข้างในมี เจมี่วาร์ดี้นะเปิดมาแม่ยังดีครับที่มีทางด้านของดับลุยครับยืนรองไว้อยู่แล้วนะฮะ เอาลูกนี้ล้ำหน้าครับเอ็นเคเทียนะฮะ เอาครับมีการเปลี่ยนตัวครับโอบามายางครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งด้านของกาเบรียล มาติเนลลี่ลงมานะฮะ ขอบคุณครับรับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผมนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยผมแล้วก็ขอฝากแฟนเพจนาเวงเกมเมอร์นะนาเวงโรเวอร์ครับผม เป็นช่อง stream พากย์บอลสดนะฮะ stream ทุกวันผมลิงก์ด้านล่างครับฝากด้วยครับผม ต่อเลยล่าครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง10นาที โอซิลครับแทงมาด้านซ้ายที่มาติเนลลี่ เข้ากลางมาโอซิลต่อส้นมาเอ็นเคเทียครับไหลมาด้านข้างที่เปเป้ เปเป้ตอกส้นมาอ้าวเข้าบอลเป็นบอลของเลสเตอร์ฮะ โอ้นี่เลสเตอร์นี่ถือว่าเล่นดีมากนะครับผมนะ ต้องดูว่าคู่แข่งขันจริงคู่นี้จะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับเพื่อนๆครับที่เป็นแฟนบอลของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะก็อย่าเรียกสกอร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ นี่เป็นการจำลองแมตช์การแข่งขันเท่านั้นครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงฮะเราค่อยมาแชร์กันนะฮะ เมดิสันแทงมาครับติดทางด้านของเบลิน เปเป้ครับ เปเป้มาอีกแล้วเปเป้แตะหนียาวๆโอ้โหดึงจังหวะรอเพื่อนก่อนนะฮะไปไม่ได้โอ้โห ย้อนมาที่เบลินครับเข้ากลางมาตอยล่าอ๋อเวลายังเหลือนะฮะ ครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลาครับกี่ นาทีเอ่ย
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
3 นาทีนะมี โอกาสอ้าวเปเป้เสีย บอลง่ายเกินไปนะฮะ เมดิสัน ไหลกลางเอ็นดีดีครับปลายเข้ามาที่วาร์ดี้ดันสายเติมแล้ว ทด2นาทีนะตอนนี้ครับเหลือ1นาทีนะ นอนมาที่เปเป้ เปเป้คืนมาเรียบร้อยก็กรรมการครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการจำลองแมตช์ครับระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเสมอไป1-1นะครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ